ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Modern Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือพิฆาต Kurama นะครับ ลำนี้จะเป็นเรือพิฆาต tier สองของญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นเรือที่เห็นเขาว่าฟาร์มดีนะครับ ลำนี้ผมจะลองมาเล่นดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่การแต่งเรือกันก่อนนะครับ ในส่วนของการแต่งเรือนะครับ ผมจะใช้แบบเดิมๆเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีปืน Mark สี่สิบห้า นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ลำนี้จะมีสองป้อมปืนนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก นัดนะครับ ต่อการยิงหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีตอร์ปิโดสองแท่นยิงนะครับ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นอาปาเช่นะครับ ลำนี้ก็เป็นของเดิมเลยนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ จะเป็นระบบฟ้าลั่งนะครับ จะมีสองระบบนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบนะครับ ลำนี้ก็ถือว่าน่าจะสู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปืนป้องกันภัยทางอากาศมันเยอะนะครับ แล้วผมก็จะใส่ลายพรางไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับสำหรับเรือลำนี้นะผมก็เพิ่งจะเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่เก่งไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนเรามีเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำนะครับ มีเรือพิฆาตสามลำนะครับ แล้วก็ฟริเกตหนึ่งลำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแล่นตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็เจอเลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเรือพิฆาต Kurama สามารถที่จะทำ damage ได้แค่ไหนนะครับ ก็ปกติผมเล่นเรือพิฆาตอารีเบิร์กนะครับ ก็ทำ damage ได้ประมาณ สี่แสน ต่อหนึ่งเกมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองมาเล่น Kurama ดูนะครับ ว่าจะทำ damage ได้มากกว่าอารีเบิร์กหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับอ๋ออันนี้เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ เพื่อนเราไม่ออกกันเลยนะครับ โอ้โห ผมเอานี่ออกไปแทนแล้วกัน เอาอาปาเช่ออกไปแทนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ล็อกเป้าได้ก็ยิงไปเลยนะครับ นี่ครับจะลงจรวด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ <laughs> นี่ครับ เรายังไม่อยากจะเอาเรือเข้าไปเสี่ยงนะครับ นี่ครับยิงไปนะครับ นี่ครับโอ้โหทำ damage ได้เยอะนะครับ นี่ครับ ใช้อาปาเช่มาสู้เลยนะครับเรียบร้อยครับ โอ้โหระยะใกล้มากครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะแล่นเข้าทางนี้แล้วกันนะครับ ลำนี้รู้สึกว่ามันจะแล่นช้ากว่าอาริเบิร์กเล็กน้อยนะครับแต่ก็แทบไม่ต่างนะครับ โอ้โหสองลำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แล่นตามเพื่อนไปแล้วกัน อันนี้เรืออะไรเนี่ย โอ้โหระยะ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ <laughs> ใกล้มากอ่ะ ผมต้องไปช่วยเพื่อนนะครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหเพื่อนผมแล่นมาไวมาก อ่ามากันครบทีมแล้วสาม สามลำนะครับเรือพิฆาต ผมจะใช้ ต่อไปก่อนแล้วกันครับ เอานายอย่าแล่นหลบดิ โอ้โหนายแล่นหลบเนี่ย ยิงไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> นี่ครับ นี่ครับอ่าจังหวะนี้แหละยิงต่อไปนะครับ ปืนยิงลูกระเบิดก็ทำ damage ได้อยู่นะครับ นี่ครับต่อเข้าเป้าเต็มๆเลยนะครับ โอ้โหแต่เรือมันหนามากอ่ะ นี่ครับนี่ครับโอ้โหยิง ยิงยับยับนะครับ นี่ครับ โอ้โหหมื่นสี่อะนะครับแรงมาก ปืน Mark สี่สิบห้าก็ถือว่า แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับปืนระดับ tier สองนะผมแนะนำอ่าเป็น Mark สี่สิบห้านะครับแล้วก็อ่า เอ เค หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับยิงตอร์ปิโดไปนะครับ นี่ นี่ครับเราก็ ยิงทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินผมมาแล่นประชิดทำไมนะ <laughs> แล่นประชิดทำไมเนี่ยเพื่อน นี่ครับนี่ครับ ยิงระเบิดย้อยไปนะครับ นี่ครับ ระยะนี้เป็นระยะที่เรือเราได้เปรียบนะครับเพราะว่าปืนเรามันแรงนะครับนี่ครับ นี่ครับยิงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตอร์ปิโดสองดอกสี่หมื่นกว่านะครับ ตอร์ปิโดก็ดอกหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่านะครับ นี่ครับ นี่สามหมื่นแปด สี่หมื่นเก้าเรียบร้อยครับจมไปแล้วครับ โอ้โหไล่ยิงทีละลำเลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยลำนี้ผมชอบ นี่ครับ เครื่องยิงลูกระเบิดก็ถือว่าทำ damage เสริมได้นะครับแต่ damage หลักเนี่ยมันมาจากปืนนะครับ ในโหเก้าหมื่นสี่อ่ะ นี่ครับ ในในในยิงลูกระเบิดไปใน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 โอ้โหแสนกว่านะครับ ไอ้ลำนี้ damage เยอะจริงนะครับ ไม่ครับ เรียบร้อยครับจมไปอีกลำนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ฝั่งเขาเหลือสามลำนะครับ ไม่ลำนี้ก็ยิงเลยนะครับ เอ้ยลำนี้ผมชอบ เป็นเรือที่ดีมากเลยนะครับลำนี้ ผมว่าน่าจะดีที่สุดในเรือพิฆาต tier สองที่ใช้ อ่าดอลลาร์ซื้อแล้วนะครับ นี่ครับ ปืนมันแรงนะครับแล้วก็เนี่ย โอ้โหทำ damage ได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากระสุนมันมีวันหมดหรือเปล่านะ <laughs> ผมก็เพิ่งจะ เล่นไม่กี่วันเองนะครับ นี่ครับ นี่นี่เรียบร้อยครับ อ้าวยังยังยัง อ้าวจมแล้วนี่หว่า <laughs> เหลืออีกสองลำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ โอ้เครื่องบินมาเล่นผมนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ตอร์ปิโดนะครับอ่าเจอแล้วครับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยิงตอร์ปิโดไปนะครับ นี่ครับ ปืนยิงลูกระเบิดเราก็ยิงได้ไกลอยู่นะครับประมาณอ่าสิบกิโลนะครับ แล้วปืนหลักเราก็ยิงได้ประมาณเก้ากิโลเลยนะครับถือว่า ไม่เสียเปรียบนะครับการที่เราไม่มีจรวดเนี่ยถือว่า ใช้อาวุธอย่างอื่นแทนได้นะครับ ใช้ปืนใช้ เครื่องยิงลูกระเบิดแทนได้นะครับ จรวดก็ถือว่าไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย เครื่องยิงลูกระเบิดก็ถือว่ายิงไกลอยู่นะครับเอาหมดแล้ว <laughs> ไปยิงเล่นซะหมดเลย แล้วก็เหลือลำสุดท้ายนะครับไม่รู้อยู่ไหน หายไปไหนเนี่ย น่าจะเป็นเรือฟริเกตนะครับ ยิงเล่นไปนะครับ ถ้ากระสุนไม่มีวันหมดนี่ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับ เอาแล้วอีกลำไปไหนอะ นี่ไงเจอละ นี่ไง อยู่หลังเกาะนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจัดการละ เราเป็นเรือที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ลำนี้นี่ผมชอบเลยนะครับ Kurama เนี่ย เล่นครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า damage มันเยอะนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเครื่องบินเพื่อนเราเล่นอยู่นะครับ รู้สึกว่ามันช้ากว่าอาริเบิร์กนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเร็วเท่าอาริเบิร์กนี่ผมว่า จะเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับ เจอกันหน่อย นี่ครับ นี่ครับโอ้โหแรงครับแรง ผมจะใช้ปืนอย่างเดียวนะครับ เพราะตอร์ปิโดนี่มันแล่นช้านะครับไม่ทันกิน <laughs> นี่ครับ นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหจะจมแล้วครับ นี่ครับโอ้โหแรงมากอ่ะ นี่ครับ เรียบร้อยครับก็ชนะไปนะครับเกมนี้ โอ้โหดูได้เงินมาเพียบเลยนะครับ แปดแสนกว่านะครับ ดู damage ผมเก้าแสนกว่านะครับโอ้โหเกือบล้านนะครับ ปกติเล่นอาริเบิร์กนี่ผมได้ damage ประมาณสี่แสนกว่านะครับ โอ้โหลำนี้ได้เกือบล้านเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรือที่ทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเรือ Kurama นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกเกมนะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ทีมเรามีเรือดำน้ำด้วยนะครับ มีเรือดำน้ำหนึ่งลำนะครับเรือบรรทุกบินหนึ่งลำนะครับแล้วก็ มีเรือฟริเกตสองลำนะครับเรือพิฆาตสองลำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแล่นตามเพื่อนไปนะครับ เรือดำน้ำนี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ <laughs> ก็มันน่าจะแล่นช้านะผมว่า เราเล่นเรือพิฆาตก็น่าจะ มีความคล่องตัวที่มากกว่านะครับ นี่ครับเรือ บรรทุกเครื่องบินนะครับ น่าจะโหดอยู่ <laughs> แต่เกมที่แล้วนี่ damage ผม เก้าแสนเลยอะ <laughs> เยอะกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะว่าจะ damage ประมาณไหนนะครับ ระยะนี้ผมก็ยิงได้แล้วนะครับ ที่จริงมันยิงได้ตั้งแต่เก้ากิโลแล้วล่ะนะครับ <laughs> เราใช้เป็นปืน Mark สี่สิบห้านะครับมันยิงได้ไกลนะครับ นี่ครับ นี่ครับยิงสนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับ ระยะ สามกิโลนะครับอันนี้เรืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นเรือฟริเกต นี่ครับ ยิงไปนะครับ โอ้โหเพื่อนเราโคตรแรงอะ เพื่อนเล่นของหนักซะแล้ว เราไม่ต้องไปใช้นะจะลงจรวดอะไรไม่ไม่ต้องใช้นะครับนี่ครับใช้ปืนอย่างเดียวนะครับปืนรัวๆเลยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนเราเล่นของหนักนะครับ <laughs> แรงมากอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะแล่นไปบวกกับลำนี้นะ โอ้เพื่อนเรามีทีเด็ดนะครับ <laughs> เกมนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ ผมส่งเครื่องบินออกไปโจมตีเลยดีกว่านะครับระยะนี้ นี่ครับระยะสองกิโลนะครับ นี่แหละใช้อาปาเช่เนี่ยแหละ ล็อกเป้าได้ก็ยิงไปเลยนะครับไม่ครับ เรียบร้อยครับ สลับไปที่เรือนะครับ โอ้โหนายแน่มาก นายแน่มากที่กล้าเข้าใกล้เรานี่ครับ ยิงไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหมันปล่อยตอร์ปิโดมาเพียบเลยนะครับ โอ้โหรับไปเต็มๆนะครับ ยิงป้องกันไม่ทันนะครับเมื่อกี้ โอ้โหโดนอีกแล้ว นี่ครับ เอาสิระยะประชิด ระยะประชิดเราถนัดอยู่แล้ว นี่ครับยิงต่อไปสองดอกนะครับนี่ครับโอ้โหเพื่อนเยี่ยมมาก เรียบร้อยครับจมไปแล้วนะครับ แล้วเรือเราโดนอะไรอ่ะ ตัวลำนี้ครับระยะ สองจุดเจ็ด กิโลนะครับ นี่ครับนี่ครับ ยิงไปครับระเบิดปืนจัดให้ครบ <laughs> นี่ครับเราก็ ยิงทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับโหแปดหมื่นกว่าละเก้าหมื่นละ นี่ครับเป็นแสนครับ damage นี่ครับตอร์ปิโดเราแหวกน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับโดนไปสองดอกนะครับ อ่าทีนี้ก็เลือดเหลือน้อยละ แลนเข้าใส่เลยนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับโจมไปอีกลำนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรือบรรทุกเครื่องบิน <laughs> อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ครับสามอ่าสามกิโลกว่าๆนะครับ อ่าเจอแล้วครับเรือบรรทุกเครื่องบิน นี่แหละเป้าหมายชั้นดี <laughs> เป้าหมายชั้นดีของเราเลยนะครับ นี่ครับกดไปนะครับ กดไปเน้นๆนี่ครับ นี่ นี่ครับตอร์ปิโดก็ยิงไปนะครับ นี่ครับ ซัดไปกลางลำเลยนะครับ นี่ครับ ปืนยิงลูกระเบิดก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห damage เป็นแสนนะ ผมว่า เกมนี้ผมได้ damage เยอะแน่นอน <laughs> เจอเรือบรรทุกเครื่องบินแบบนี้ บอกเลย ของชอบ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะครับเกมนี้ นี่ครับโอ้โห damage เจ็ดแสนกว่านะครับโอ้โห ก็ยังที่หนึ่งอยู่ดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอที่นี้ก่อนนะครับและเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ